สวัสดีครับ The Story Shot Podcast ผมน็อตวัชรินทร์อันเวชครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องของการใช้ปากกาสำหรับการใช้งานใน อวกาศนะครับ ผมไปเอาบทความนี้มาจาก Writing in Thai นะครับ ก่อนยุคเริ่มต้นของการใช้ปากกาบนอวกาศเนี่ย ทั้งนักบินอวกาศของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ รัสเซียหรือว่าสหภาพโซเวียตในขณะนั้นเนี่ยต่างก็ใช้ดินสอกันมา โดยตลอดนะครับ โดยนักบินอวกาศของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้รับชุดเครื่องเขียนนะครับ ที่ประกอบไปด้วยแท่นกระดาษพร้อมกับ ที่รัดกับหัวเข่าเพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับ แล้วก็ดินสอหนึ่งด้ามนะครับ โดยตัวดินสอด้ามนั้นเนี่ย มันจะผูกกับแท่นเพื่อไม่ให้ลอยเคว้งคว้างไปในอวกาศนะครับ แน่นอนว่า มันก็จะมีวิวัฒนาการของการเลือกดินสอครับ มันเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับ ทั้งสองประเทศในสมัยนั้นเนี่ยก็มีการเลือกใช้ดินสอ โดยเริ่มแรกเนี่ยนะครับ <coughs> ทั้งสองประเทศเนี่ยก็ใช้ดินสอที่เป็นไม้พร้อมเหลาพร้อมที่เหลานะครับ แต่ว่าการใช้ดินสอประเภทนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดพวกเศษฝุ่นของไส้ดินสอไม้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัวยางลบด้วย ซึ่งไอตัวเศษฝุ่นพวกนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอันตรายต่ออุปกรณ์จำพวกสวิตช์นะครับ แถมสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นวัสดุไวไฟด้วยมันก็อันตรายนะครับ ต่อมาเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็เลือกใช้ดินสอกดนะครับ เพื่อช่วยให้ไม่เกิดเศษไม้ในอวกาศ แต่ว่า มันก็ยังมีเศษผงจากไส้ดินสอยังอยู่เนี่ยนะครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ย ทางสหภาพโซเวียตเนี่ยนะครับ ก็เลือกใช้ดินสอเขียนกระจกที่ใช้ไส้เป็นวัสดุจำพวกขี้ผึ้งนะครับ แม้ว่าตัวไส้ขี้ผึ้งเนี่ยมันจะไม่ฟุ้งเป็นฝุ่นเหมือนกับไส้ดินสอไม้นะครับ แต่ว่าการกำจัดเศษกระดาษที่พันรอบดินสอก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากนะครับ และแน่นอนว่าดินสอประเภทนี้เนี่ยก็เขียนติดกระดาษได้ไม่ดีเท่ากับดินสอปกติด้วยนะครับ เคยมีรายงานนะครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนาซาเคยจัดซื้อดินสอจำนวน 34 แท่งนะครับในราคา 4,382.50 ดอลลาร์ .50 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือว่า คิดเป็น 128.89 ดอลลาร์สหรัฐต่อด้ามนะครับ แน่นอนว่า ด้วยราคาขนาดนี้เนี่ยมันก็ ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับ ถึงความเหมาะสมของราคาจัดซื้อนะครับ พอเวลาต่อมาเนี่ยครับทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหภาพโซเวียตเนี่ยนะครับ ต่างพยายามที่จะหันไปใช้ปากกาแทนดินสอนะครับ แล้วทางเลือกปากกาในท้องตลาดในตอนนั้นเนี่ยครับมันก็มีอยู่ไม่มากนะครับ โดยต่างเลือกใช้ปากกาลูกลื่นทั่วไป ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ยังทำงานได้ไม่ดีในทุก อุณหภูมินะครับ ในทุกสถานการณ์ ก่อนที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับจะพยายามเปลี่ยนมาใช้ปากกา marker ในโครงการอพอลโลนะครับแต่ว่าก็ยังติดปัญหาเรื่องของการเขียนไม่ออกในบางสภาวะความดันแล้วก็อุณหภูมิอยู่ดี ต่อมาในปี 1948 นะครับ Paul C. Fisher เนี่ยก็ได้ก่อตั้งบริษัท Fisher Pen Company ขึ้นมานะครับเพื่อมุ่งหวังจะผลิตปากกาทั่วไปนะครับโดยจุดเปลี่ยนแรกที่ Fisher สร้างไว้ให้กับวงการปากกาเนี่ยคือการออกแบบไส้ปากกาที่สามารถใช้กับปากกายี่ห้อหลักๆได้ทุกยี่ห้อเลยนะครับ แล้วในขณะนั้นเนี่ย product ก็จะอยู่ภายใต้ชื่อ Universal Refill Cartridge นะครับ จุดมุ่งหมายของบริษัท Fisher Pen Company นะครับ ในขณะนั้นก็คือเพียงแค่การสร้างปากกาที่ดีนะครับ โดยบริษัทเนี่ยก็พยายามทดลองสร้างปากกาที่เขียนได้ดีโดยไม่ได้คำนึงถึงสภาวะใดเป็นพิเศษเลยนะครับจนออกมาเป็นสิทธิบัตรเฉพาะในการผลิตปากกาของ Fisher ขึ้นมานะครับ ซึ่งสิทธิบัตรที่ถูกจดไปนะครับของ Fisher เนี่ยก็ได้เสนอแนวคิดการสร้างปากกาไว้หลายอย่างนะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่การออกแบบกลไกด้ามปากกาให้ทำหน้าที่อัดอากาศลงไปที่ไส้ปากกานะครับเพื่อให้ความดันในหลอดหมึกเนี่ยมากกว่าความดันภายนอกเลยทำให้ตัวหมึกเนี่ยนะครับสามารถไหลออกมาได้อย่างเรียบลื่นนะครับโดย Fisher เองเนี่ยก็ตั้งชื่อรุ่นใหม่ให้กับปากกาด้ามนี้ว่า Fisher AG7 นั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความสำเร็จในการออกแบบปากกา Fisher AG7 เนี่ยมันไม่ได้อยู่เพียงแค่การกลไกการอัดอากาศเพียงเท่านั้นนะครับแต่มาจากหมึกชนิดใหม่และการออกแบบหัวบอลสำหรับปากกาควบด้วยนะครับ แน่นอนว่าการสร้างปากกาด้วยวิธีการใหม่เนี่ยมันต้องใช้งบ R&D จำนวนมากนะครับ Fisher ก็เลยใช้งบประมาณ ร่วม1ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเพื่อพัฒนาปากกาด้ามนี้เลยทีเดียว แล้วหลังจากผ่านการทดสอบมายาวนานกว่า 18 เดือนจาก NASA นั้นนะครับปากกา Fisher Space Pen ก็ได้รับคัดเลือกให้ใช้งานบนภารกิจ Apollo 7 ของสหรัฐอเมริกา นะครับ แล้วการพัฒนาของ Fisher เนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ ในภายหลัง Fisher ได้ เริ่มพัฒนาปากกา Fisher CH4 นะครับซึ่งใช้การอัดไนโตรเจนในด้ามปากกามาจากโรงงานตั้งแต่แรกเลย แต่ความพิเศษของ Fisher CH4 เนี่ยนะครับอยู่ที่การเลือกใช้หมึกที่มีสถานะใกล้เคียงกับของแข็งนะครับซึ่งมันจะไหลออกมาเป็นของเหลวก็ต่อเมื่อหมึกในด้ามปากกาเนี่ยนะครับถูกเฉือนด้วยแรงของหัวปากกาเท่านั้น นอกจากนั้นนะครับ Fisher ยังเคลมอีกว่าตัวกลไกร่องหรือว่าซ็อกเก็ตนะครับที่เป็นเทคนิคของทางวิศวกรรมของบริษัทเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ทำให้หมึกปากกาเนี่ยนะครับไหลออกมาเฉพาะเวลาเขียนด้วย แล้วหลังจากการพัฒนาปากกา Fisher CH4 เนี่ยครับ NASA ก็เลือกใช้ปากการุ่นดังกล่าวเนี่ยเป็นอุปกรณ์การเขียนสำหรับอวกาศแทนที่ปากกา Fisher AG7 รุ่นเก่านะครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยทางสหภาพโซเวียตนะครับก็เปลี่ยนมาใช้ปากการุ่นนี้มาตั้งแต่ปี 1969 บนโครงการโซยุสนะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยปากการุ่นนี้ยังคงมีใช้ในโครงการอวกาศต่างๆทั้งของประเทศสหรัฐอเมริกาและก็รัสเซียเลยนะครับ ต่อมามีการเปิดเผยภายหลังนะครับว่าในขณะที่อยู่บนดวงจันทร์เนี่ยนะครับลูกเรือคนหนึ่งของภารกิจอพอลโล 11 นะครับเผลอทำก้านสวิตช์1ตัวหัก ซึ่งเป็นสวิตช์ตัวที่ต้องใช้เพื่อส่งยานจากดวงจันทร์กลับสู่โลกนะครับ เมื่อบัสอัลดรินนะครับแจ้งศูนย์ควบคุมถึงปัญหานี้เนี่ยตัวศูนย์ควบคุมที่โลกเนี่ยครับก็ทดลองหักสวิตช์ในลักษณะเดียวกัน โดยความท้าทายมันอยู่ที่ว่า ในขณะนั้นเนี่ยนะครับนักบินอวกาศบนดวงจันทร์เนี่ยไม่มีเครื่องมือใดเลยนอกจากตัวปากกา Fisher AG7 นะครับ ทางศูนย์ควบคุมเนี่ยจึงได้ทดลองใช้ปากกา Fisher AG7 เนี่ยนะครับในการดันกลไกของสวิตช์ที่หักขึ้นมา และพบว่ามันสามารถใช้งานได้ดีนะครับจึงแนะนำให้บัสอัลดรินเนี่ยทำแบบนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็เลยมีคำเปรียบเลยว่าหากไม่มีปากกา Fisher AG7 เนี่ยครับนักบินอวกาศในโครงการ Apollo 11 เนี่ยคงไม่สามารถกลับมายังโลกได้นั่นเองนะครับ และนี่คือ The Story Shot Podcast แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ